พี่พงษ์สวัสดีพี่
อ้าวนิกกี้
เอาเออดีดี
มานี่เลย ไอ้ตัวดีนี่อะไรส่งอะไรมาเนี่ย
ครับหมอ เอ้าก็นี่ฮะผู้ช่วยหมอพี่พงศธรเนี่ย
ทำอะไรไม่เป็นสักอย่างนิกกี้ถ้าส่งอะไรมาครูบอกได้ไหมให้หาคนที่มีประสบการณ์โรงพยาบาลอย่างน้อยสองปี
คนนี้ครับอยู่โรงพยาบาลสองปีครับคุณหมอ
สองปียังไงทำอะไรไม่เป็นเลยเนี่ยล้างแผลไม่เป็นเลย
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
ดูสิครับคนเยอะแบบนี้อยู่คนเดียวอะรักษาทันเหรอครับ
ก็นี่ไงปัญหาของครูไงมันรักษาไม่ทัน
รักษาไม่ทันก็ไปเอาคนเพิ่มมาสิครับครู
โอ้โห มันหาอยู่แต่มันไม่มีครูก็ไม่ว่างที่จะไปเดินหาหรอกนิกกี้
อืมไม่ว่างเดินหา
อืม
งั้นเอางี้ไหมครูผมเนี่ย รู้จักคนเยอะนะครูอยากได้คนแบบไหนมาช่วยบอกผมเลยครับครู
จริงเหรอนิกกี้
จริงสิจ๊ะ
เออเอางี้ครูอยากได้คนที่มาช่วยนะแบบมีประสบการณ์ในโรงพยาบาลสักสองปี อะไรประมาณนี้ผู้ชายก็ได้หญิงก็ได้
ไม่จำกัดเพศ
ไม่จำกัดเพศ
แต่ขอมีประสบการณ์ในโรงพยาบาล
อย่างน้อยสองปี
ได้ครับครู
มีไหมรู้จักไหม
มีสิ
เฮ้ยงั้นติดต่อให้ครูหน่อยนะ
เดี๋ยวพามาดีกว่า
โอเคโอเคนี่นะแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะ
ครับครู
อ่ะเป็นอะไรมา หืม
สวัสดีครับผมพงศธรครับที่มา
ที่นิกกี้ติดต่อ
แนะนำใช่ครับ
เอาเหรออ๋อเป็นอะไรกับไผ่อ่ะ
ครับผม ไม่ได้เป็นอะไรกับไผ่ชื่อคล้ายกันเฉยครับ
อ๋ออันนี้พงศธร
พงศธร
อืมเอาเอาเอาก็ประสบการณ์ก็อย่างที่นิกกี้บอกเนาะสองปี
ใช่ครับสองปีครับเคยทำอยู่ในโรงพยาบาล
อืมโอเคโอเคนิกกี้บอกหมดแล้วเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับผม
นะโอเคโอเคไงก็มาช่วยงานกันนี่แหละอ่ะเดี๋ยวช่วยจัดของจัดของหน่อยแล้วกันนะ
โอเคครับ
อืม อ้าว
ครูหมอคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดก่อนเดี๋ยวยุ่งเข้าลูก
ได้
มีอะไรลูกมีอะไร
เพื่อนหนูล้มในห้องน้ำค่ะครูหมอ
เอ้าเจ็บใช่ไหมลูกเอ้าอย่างนี้พงศธร
อ๋อแล้วเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่างนี้รักษาได้ใช่ไหม
เอ่อรักษาไงครับอ่ะ
ฮะ รักษาเขาเขาล้มมาเป็นแผลก็ต้องล้างแผลเขาสิ
อ่าใช่ล้างแผล
เออถูก
ล้างแผลใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยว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 ผมมานะ
เออเดี๋ยว
ครับ
ไปไหนเนี่ย
ก็ไปเอาน้ำยามาล้างแผลนะครับ
น้ำยาอะไร
น้ำยาล้างห้องน้ำ
มันจะบ้าเหรอน้ำยาล้างห้องน้ำเขาเป็นแผลเอาแอลกอฮอล์ล้างนั่นน้ำเกลือล้างนู่น
ซื้อที่ไหนครับไอแอลกอฮอล์กับน้ำเกลือ
โอ้ก็ในห้องนี้ก็มีเป็นหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยมันอะไรวะเนี่ย
พี่พงษ์สวัสดีพี่
อ้าวนิกกี้
เอาเออดีดี
มานี่เลย ไอ้ตัวดีนี่อะไรส่งอะไรมาเนี่ย
ครับหมอ เอ้าก็นี่ฮะผู้ช่วยหมอพี่พงศธรเนี่ย
ทำอะไรไม่เป็นสักอย่างนิกกี้ถ้าส่งอะไรมาครูบอกได้ไหมให้หาคนที่มีประสบการณ์โรงพยาบาลอย่างน้อยสองปี
คนนี้ครับอยู่โรงพยาบาลสองปีครับคุณหมอ
สองปียังไงทำอะไรไม่เป็นเลยเนี่ยล้างแผลไม่เป็นเลย
เดี๋ยวจะไม่เชื่อกันผมทำให้ดูเลยดีกว่า
อยู่โรงพยาบาลสองปี
ใช่ครับก็ อย่างนี้เริ่ม ยืด นี่นี่แรกๆนี่ไม่ได้เลยนะหลังๆนี่เริ่มคล่อง แรกๆผมติดเตียงเลยอ่ะสองปีนะครับทำอยู่โรงพยาบาล
เดี๋ยวติดตีนแน่เดี๋ยว คืออะไรนะ
ทำอยู่โรงพยาบาลสองปีครับ
ก็คือหมายความว่าเธอเนี่ยอยู่โรงพยาบาลสองปีแต่ไม่ได้เป็นหมอเป็นผู้ช่วย
ใช่ครับ ทำกายภาพครับ
เธอเป็นคนไข้
ใช่ครับ
อยู่สองปี
ใช่
แล้วนิกกี้นี่คืออะไรวะเนี่ย
เอา
ครูให้เอาคนที่มีประสบการณ์เป็นหมอหรือผู้ช่วยพยาบาลผู้ช่วยหมอ อันนี้เอาคนไข้มาทำบ้าอะไรล่ะ
แล้วได้พูดไหมล่ะตรงเนี้ยถ้าพูดแบบว่าสองปีก็เนี่ยประสบการณ์สองปีไง
อันนี้มันคนไข้นิกกี้
ไม่พูดได้ชัดล่ะพี่หมอ
โอ้โอ้โห ไปไปไปพาพงศธรกลับไป
เอาแล้วผมตกงานเลยเหรอครับ
ใช่ มึงยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ ไอ้เวรล้างแผลยังไม่เป็นเลยไป พาเพื่อนกลับไปเลยเดี๋ยวหมอจัดการเองลูก
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า